สวัสดีจ้ะพ่อแม่พี่น้องชาวไทย วันนี้ Moosha ก็จะมา ชวนคิดชวนคุยเกี่ยวกับสถานการณ์โคโรนาไวรัส ที่ ยุโรปกับ อเมริกาเนาะ2 วันที่แล้ว องค์การอนามัยโลกประกาศให้ ไม่ใช่ประกาศแถลงให้ทวีปยุโรปเนี่ยเป็นศูนย์กลาง การแพร่ระบาด ของเชื้อไวรัสโคโรนา นะ แถมองค์การอนามัยโลกเนี่ยเขายังบอกเลยว่าตอนนี้การแพร่ระบาดของ เชื้อโคโรนาไวรัสที่ยุโรปเนี่ย มันหนักกว่าจีนด้วยนะแล้วก็มีผู้เชี่ยวชาญหลายคนนะออกมาวิเคราะห์ บอกว่าสาเหตุที่ยุโรปเนี่ยแพร่ระบาดมากกว่าจีนก็เพราะว่า จีนเนี่ยนะเพื่อนๆ การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนาในประเทศจีนมันอยู่เมืองเดียวจังหวัดเดียวไงเพื่อนๆ แต่ของยุโรปนี่มันไปทั้งทวีป แล้วแต่ละประเทศของยุโรปเขาก็จัดการ กับ การระบาดของไวรัสเนี่ย ต่างกันเพราะมันเป็นคนละประเทศไงก็เลยจัดการต่างกัน ทีนี้ Moosha ก่อนที่ Moosha จะมาชวนคิดชวนคุย Moosha อยากให้เพื่อนๆลองนึกภาพก่อนนะว่า อเมริกากับยุโรปเนี่ย มันลักษณะเหมือนหรือต่างกันยังไงนะเพื่อนๆอเมริกาหนึ่งประเทศเนี่ยเพื่อนๆมันกว้างใหญ่ไพศาลมากเลยนะเนื้อที่มันมีขนาดพอๆกับ ยุโรปหนึ่งทวีปอะ ประชากรสหรัฐอเมริกานะเพื่อนๆตามเนี่ยนะเห็นนะอันนี้ Google นะเนี่ย ประชากร ของสหรัฐอเมริกา330ล้านคน เนื้อที่ทั้งหมดของประเทศสหรัฐอเมริกาเนี่ย เกือบ 3.8 ล้านตารางไมล์นั่นเพื่อนตารางไมล์เท่ากับกี่ตารางกิโลเมตรก็ไป คำนวณเอาเองนะ อันนี้จาก Google นะ ทีนี้ของยุโรปอ่ะไหนมาดูยุโรป ตะกี้เราบอกว่า อเมริกาเนี่ยเนื้อที่ 3.8 ล้านตารางไมล์ใช่ไหม ยุโรปเนื้อที่ 3.9 ล้านตารางไมล์ เพื่อนประชากรยุโรป740 ล้านคน นะ จากข้อมูลเนี่ยเพื่อนๆจะเห็นเลยว่า อเมริกาเนี่ยเนื้อที่พอๆกับยุโรปนะแต่ว่าของยุโรปเนี่ยประชากรมากกว่าอเมริกา2เท่า2เท่ากว่าๆเนาะอเมริกา330ล้านคน ยุโรป740ล้านคน ทีนี้ทำไมการแพร่ระบาดที่ยุโรปมันถึงหนักหนาสาหัสนะเพื่อนๆเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูตัวเลขกัน ตัวเลขการแพร่ระบาด ปกติ Moosha ไม่ค่อย ตามข่าวการแพร่ระบาดที่ยุโรปหรอกเพราะ เราไม่ได้อยู่ยุโรปไงเพื่อนๆแต่ทีนี้ด้วยความที่ประเทศอิตาลีเนี่ยนะ มันมีคนเสียชีวิตเยอะ เราก็อดสงสัยไม่ได้มันเกิดอะไรขึ้นนะเพื่อนๆ อิตาลีนะวันนี้วันเดียวแล้วเพื่อนๆเสียชีวิต368คนวันเดียว ยอดผู้เสียชีวิตที่ประเทศอิตาลี 1,800 คนแล้วนะ ตอนนี้สเปนตามหลังอิตาลีมาเลยนะเพื่อนๆ Moosha เนี่ย ไม่เคยไป อิตาลีกับสเปนนะแต่ Moosha เคยไป ยุโรปมา 5-6 ประเทศรวมอังกฤษด้วย Moosha เคยไปอังกฤษฝรั่งเศสสวิตเซอร์แลนด์เยอรมันเบลเยียมเนเธอร์แลนด์6ประเทศนะเพื่อนๆ เดี๋ยวจะเล่าลักษณะข้างในของประเทศยุโรปให้ฟังนะจากที่เคยไปเที่ยวมา อเมริกากับยุโรปนี่ต่างกันนะเพื่อนๆยุโรปเนี่ยระบบขนส่งสาธารณะเขาจะดีมากรถไฟเขาจะทั่วถึงเลย แล้วแต่ละประเทศเนี่ย เดินทาง ข้ามไปมาหากันได้โดยไม่มีการเช็คหนังสือเดินทางอะไรทั้งสิ้นนะถ้าใครเคยไปเที่ยวยุโรปก็จะนึกภาพออกใช่ไหมเราขอวีซ่าเชงเก้นแล้วเรายกเว้นอังกฤษขอวีซ่าอังกฤษแยก แต่ว่าประเทศอื่นเนี่ยเราขอวีซ่าเชงเก้น แล้วเราก็เดินทางได้ทั่วยุโรปเลย แล้วตอนที่เรา ข้ามจากประเทศนึงไปอีกประเทศหนึ่งนะ Moosha ยังไม่เคยนั่งเครื่องบินข้ามนะเพื่อนๆตอนที่ไปเนี่ย Moosha นั่งรถบัสหรือไม่ก็รถไฟสองอย่างไม่รถไฟก็รถบัสมันไม่มีคนมาเช็คหนังสือเดินทางเราเลยนะเพื่อนๆมันเหมือนเป็นประเทศเดียวกันแล้วอะนะแต่เหมือนเป็นประเทศเดียวกันแต่ข้างในก็พูดกันคนละภาษาอย่างเงี้ย เยอรมันก็พูดภาษาเยอรมันสเปนก็พูดสเปนอย่างเงี้ย <coughs> ทีนี้ระบบขนส่งสาธารณะเขาดีมากประชากรเขาก็จะไม่ค่อยขับรถยนต์กันทีเนี้ยเขาก็จะนั่งรถไฟกันมันจะไม่เหมือนอเมริกา นะเพื่อนๆเมืองที่คน ใช้ขนส่งสาธารณะเนี่ยก็คือนิวยอร์ก เพราะว่ารถมันติดแล้วนิวยอร์กมีรถไฟใต้ดินเขาเรียก subway เนาะ ถ้าที่อังกฤษเขาเรียก underground มันแล้วแต่ประเทศไหนจะเรียกอะไรเนาะ ถ้าใครนึกภาพไม่ออกนะเพื่อนๆมันเหมือนสิงคโปร์เหมือนญี่ปุ่น นะยุโรปเนี่ยเหมือนสิงคโปร์เหมือนญี่ปุ่นเขาใช้รถไฟเขาใช้รถ สาธารณะนะเขาไม่ค่อยขับรถยนต์ส่วนตัวกันคนขับรถยนต์ส่วนตัวก็มีแต่ว่า มันก็น้อยอ่ะเพื่อนๆรถยนต์ก็แพงเนาะ แต่ว่าอเมริกาเนี่ยเพื่อนเพื่อนดูยอดติดเชื้อของอเมริกาวันนี้ยอดติดเชื้อขึ้นมาเป็น 3,700 คนเนาะคนเสียชีวิต69 คน อเมริกาเนี่ยนะเพื่อนๆ เขาไม่ใช้ รถสาธารณะกันยกเว้นเมืองนิวยอร์กซิตี้กับรอบๆข้างนะเพราะว่าประเทศมันแผ่นดินมันกว้างนะเขาคงสร้างรถไฟอะไรทุกเมืองไม่ได้แบบยุโรปหรอกเพราะมันเป็นประเทศเดียวไงอเมริกานะ ยุโรปมันเป็นประเทศเล็กๆๆหลายๆประเทศเขาก็มีเงินสร้างเนาะ เพราะฉะนั้นคนอเมริกันเขาจะขับรถยนต์อันนี้เคยเล่าไปในคลิปหนึ่งแล้วนะ ว่าคนอเมริกาเขาจะขับรถยนต์กัน แล้วรถยนต์ที่อเมริกาก็ถูก ทีนี้เดี๋ยวเรามาพูดเรื่อง อิตาลีกับเยอรมันสิ Moosha มีเพื่อนเป็นคนเยอรมันนี่นะเพื่อนๆเขาเล่าให้ฟังนะ Moosha เนี่ยก็สงสัยว่าทำไมอิตาลีคนเสียชีวิตเยอะจังเพื่อนๆอาจจะได้ดูตามข่าวแล้วเนาะ Moosha ก็เข้าไปหาข้อมูลนะว่ามันเกิดอะไรขึ้น กลายเป็นว่าอย่างนี้นะเพื่อนๆตอนนี้สถิติผู้เสียชีวิตเนี่ยนะเพื่อนๆเราเอามาจากประเทศจีนหมดเลยเพราะประเทศจีนเขา เกิดการระบาดก่อนเราใช่ไหมเขามีผู้ป่วยมีผู้เสียชีวิตก่อนเราแล้ว ผู้ติดเชื้อเขาก็เยอะ 80,000 คนเพราะฉะนั้นสถิติมันก็เลยมาจากประเทศจีนหมด สถิติที่ประเทศจีน ให้กับประเทศอื่นๆเนี่ยก็คือ คนที่เสียชีวิตนะเพื่อนๆส่วนมากเนี่ย เป็นคนแก่นะเพื่อนเป็นคนแก่อายุ50ขึ้นไป ส่วนมากจะอายุ80แล้วแหละที่เสียชีวิตถ้า50ขึ้นไปเนี่ยมีโอกาสเสียชีวิตแต่ก็ยังไม่ใช่ทุกคนนะเพื่อนๆทีนี้มันก็สอดคล้องกับตัวเลขผู้เสียชีวิตของหลายๆประเทศรวมถึงอเมริกาซึ่งตอนนี้ยังไม่มีคนหนุ่มสาวเสียชีวิตมีแต่คนแก่นะตัวเลขมันก็สอดคล้อง ทีนี้ประเทศอิตาลีนะเพื่อนๆที่ Moosha ไปอ่านมาจากในข่าวนะ เขามีเครื่องช่วยหายใจไม่พอ พอเขามีเครื่องช่วยหายใจไม่พอเนี่ยเขาต้องเลือกเพื่อนๆว่าเขาจะช่วยใคร คือในเมื่อเราไม่สามารถช่วยชีวิตได้ทุกคนเราจะช่วยใคร ทีนี้เขาเลือกช่วย คนที่อายุยังไม่แก่นะเพื่อนๆ Moosha จำไม่ได้ว่าเขากำหนดอายุไว้ที่เท่าไหร่50หรือ60ปีไม่แน่ใจ ทีนี้ โทษทีเพื่อนๆวันนี้ใส่ฟันเหล็กอีกแล้ว <laughs> ก็เลยพูดไม่ค่อยชัด มันก็ แต่เรื่องนี้เราไม่สามารถพูดอะไรได้นะเพื่อนๆมันเป็นนโยบายของประเทศใครของประเทศมันนะแล้วแต่ละประเทศมีการบริหารจัดการไม่เหมือนกันนะเราไม่สามารถพูดอะไรได้นะเพื่อนๆ ถ้าเกิดว่าเขาไม่เลือกช่วยคนหนุ่มสาวถ้าเขาเลือกเอาเครื่องช่วยหายใจไปช่วยคนแก่นะ คิดว่า คนที่อายุ ยังไม่มากจะรอดไหม นะ Moosha ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันเอาเป็นว่าอย่างนี้นะเพื่อนๆสถิติตัวเลขผู้เสียชีวิตของประเทศอิตาลีที่มันสูงขนาดเนี้ยเพราะว่าเขาเลือกช่วยคน หนุ่มสาวนะเพื่อนๆในขณะที่ประเทศอื่นๆนี่ด้วยความที่ผู้ติดเชื้อมันยังไม่ได้เยอะมากเขาก็รักษาไปตามอาการ นะยังไม่ได้แบ่งว่าจะช่วยคนแก่หรือจะช่วยคนหนุ่มสาวเขายังไม่ได้แบ่งอ่ะเพื่อนๆแต่อิตาลีอาจจะเป็นเพราะว่าได้สถิติมาจากประเทศจีนก็เริ่มมีการแบ่ง อ่ะเพื่อนๆไม่ใช่แบ่งเขาเรียกว่าเริ่มมีการเลือกอ่ะเพื่อนเลือกว่าจะช่วยใครอย่างเงี้ยนะ ด้วยความที่ <coughs> ได้สถิติมาจากประเทศจีนบวกกับ เครื่องช่วยหายใจไม่พอเขาก็เลยต้องเลือกเขาจะเลือกใคร เนี่ย เขาก็เลือก คนที่ยังไม่แก่มาก แล้วคนแก่มากเขาก็เหมือนกับปล่อยตามเวรตามกรรม ผู้เสียชีวิตก็เลยเยอะมากนะเพื่อนๆที่ประเทศอิตาลีเนี่ยนะคือ ที่มาที่ไปนะ <coughs> ทีนี้สเปนก็ตามมาติดๆเลยนะเพื่อนแต่สเปนเนี่ย Moosha ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมอยู่ดีๆ <coughs> ยอดผู้ติดเชื้อถึงเยอะขนาดนี้ ถ้าเราไม่ได้เป็นคนที่อาศัยอยู่ในประเทศนั้นเราจะ ไม่เข้าใจเพื่อนเราจะไม่รู้สถานการณ์จริงๆหรอกว่ามันเป็นยังไงนะ ทีนี้ของฝั่งอเมริกานะเพื่อนๆ ถึงแม้ว่าตอนนี้ตัวเลขของฝั่งอเมริกาจะอยู่อันดับ8ของโลก นะตัวเลขผู้ติดเชื้ออันดับ8ของโลกเว้ยลืมพูดถึงเยอรมันเนาะเพื่อนๆเยอรมันวันนี้ปิดประเทศแล้วนะวันนี้ Moosha ก่อนที่เยอรมันเขาจะปิดประเทศเนี่ย Moosha เคย อ่าน บทวิเคราะห์นะไม่ใช่บทวิเคราะห์การวิเคราะห์ของผู้เชี่ยวชาญทั้งหลายเนี่ย เขาบอกว่าทวีปยุโรปเนี่ย จะป้องกันการระบาดครั้งนี้ได้ด้วยวิธีเดียวคือทุกประเทศต้องปิดชายแดนของประเทศนะเพื่อนเพราะว่าตอนนี้ประเทศในยุโรปอ่ะมันเหมือนเป็นประเทศเดียวกันแล้วอ่ะ ทุกคนเดินทางข้ามประเทศนึงได้โดยไม่ต้องตรวจหนังสือเดินทางอะไรเลยนะถ้าเป็นทางรถบัสกับรถไฟอ่ะ <coughs> ทีนี้ของเยอรมันเนี่ยนะเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆดูตัวเลขของเยอรมันเนี่ยนะที่ Moosha โชว์ให้ดูนะยอดผู้ติดเชื้อและผู้เสียชีวิตของวันนี้ เยอรมันมีผู้ติดเชื้อเยอะนะเยอรมันเนี่ยจะคล้ายๆเกาหลีใต้มีผู้ติดเชื้อเยอะ แต่ว่ามียอดผู้เสียชีวิตน้อยนะซึ่งเพื่อนของ แฟน Moosha นะที่เขาเป็นคนเยอรมันเขาก็เล่าให้ฟังว่า รัฐบาลเยอรมันเนี่ยถ้าเขาพบว่ามีใครติดเชื้อเขาก็จะส่งเจ้าหน้าที่ ไปเฝ้าเลย ไปเฝ้าไม่ให้ออกจากบ้าน <coughs> เพราะว่าตอนเนี้ย ยุโรปกับอเมริกานะเพื่อนเราไม่มีหน้ากากขายนะเราไม่มีหน้ากากขายไปหาซื้อไม่ได้นะหน้ากากมันหมดไปตั้งแต่ มันเริ่มมีการระบาดที่ประเทศจีนแล้วมันก็เข้าทางประเทศเอเชียใช่ไหมซึ่งตอนนั้น Moosha จำได้ว่าตอนที่มันมีการระบาดที่จีนหนักๆแล้วมันก็เข้าไทยเข้าเกาหลีใต้อะมันยังไม่มาถึงอเมริกานะเพื่อน มันอาจจะมาแล้วแหละแต่มันไม่มีคนเสียชีวิต แล้วยอดผู้ติดเชื้อก็มีแต่จากเรือ Diamond Princess แค่45คนอย่างเงี้ย <coughs> คนก็เลยยังไม่กลัวกัน แต่ทำไมไม่มีหน้ากากขายเพราะว่าหน้ากากมันเอาไปขายที่เอเชียหมดแล้วไงเพื่อน แล้วตอนที่ Moosha ไปตลาดเอเชียที่เคยเล่าให้ฟังในคลิปก่อนๆ <coughs> ตอนนั้นมีผู้เสียชีวิตแค่คนเดียวที่รัฐวอชิงตัน ก็มีแต่คนเอเชียนั่นแหละสวมหน้ากาก ฝรั่งเขาก็ไม่ได้สวมเพราะว่าหนึ่งคือเรายังไม่รู้สึกตกใจมันเพิ่งมีคนเสียชีวิตคนเดียวในขณะที่คนเอเชียน่ะเขาจะชอบดูข่าวประเทศเขาแล้วเขาก็กลัว <coughs> นะ เพราะฉะนั้น ที่คนยุโรปกับคนอเมริกันไม่สวมหน้ากากเนี่ย Moosha ว่ามันก็เป็นหนึ่งในเหตุผลที่ทำให้เชื้อมันแพร่กระจายแต่เหตุผลที่เราไม่ได้สวมเพราะว่ามันไม่มีขายบวกกับรัฐบาลก็คือรัฐบาลนะเพื่อน Moosha เคยพูดไปหลายคลิปแล้ว เขาไม่ต้องการให้หน้ากากขาดแคลนจนบุคลากรทางการแพทย์ไม่มีใส่นะเพื่อน <coughs> อีกอย่างนะอันนี้ถ้าเป็นอเมริกานะถ้าทางยุโรปเนี่ย Moosha ไม่รู้เหตุผลของเขาแต่ถ้าเป็นอเมริกาเนี่ยรัฐบาลเขาไม่สามารถบอกให้คนสวมหน้ากากได้เพราะมันไม่มีขาย นะเพื่อนถ้ารัฐบาลบอกให้คนสวมหน้ากาก แล้วไม่มีหน้ากากขายคือโดนด่าแน่นะเพื่อน โดนด่าแน่แต่ก็ไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆเขาจะมาพูดนะว่า ไม่ให้สวมหน้ากากนะเขาก็ต้องไปปรึกษาผู้เชี่ยวชาญปรึกษาคุณหมอทั้งหลายมาแล้วแหละ ว่าตกลงหน้ากากมันช่วยไหมนะ ถ้าตามสามัญสำนึกของพวกเรามันก็ช่วยแหละเพราะว่า <coughs> เราไม่รู้ว่าใครมีเชื้อไม่มีเชื้อไงเพื่อนบางคนก็เหมือนเป็นไข้เป็นหวัดอย่าง Moosha ตอนนี้ก็ <coughs> อยู่เนี่ยไม่รู้ติดเชื้อหรือยัง <coughs> การสวมหน้ากากมันก็ช่วยทำให้ตัวเราเองนี่แหละไม่แพร่เชื้อให้คนอื่นใช่ไหมล่ะ <coughs> ทีนี้นะเพื่อน <coughs> ของฝั่งอเมริกาเนี่ยนะก็อย่างที่ หลายคนอาจจะได้ดูในข่าวแล้วแหละ เขาแบน <coughs> การเดินทางจากยุโรปนะตอนนี้ก็แบนอังกฤษกับประเทศไอร์แลนด์ด้วยแล้วก็คือทั้งยุโรปอ่ะพูดง่ายๆไม่ให้เดินทางเข้าอเมริกาแล้วยอดผู้ติดเชื้อของอเมริกาตอนนี้ก็เพิ่มขึ้นเยอะนะเพราะว่า ทางคุณหมอ ผู้เชี่ยวชาญต่างๆเขาก็เรียกร้องให้รัฐบาลเนี่ย ต้องตรวจเพิ่มขึ้นนะประธานาธิบดีก็แถลงข่าวเกือบทุกวันนะ ว่ามีอัปเดตอะไรมั่ง <coughs> เพื่อน วันนี้ Moosha ไม่ได้จะมาอัปเดตอะไรนะเพื่อน Moosha จะมาชวนคิดชวนคุยเนี่ย ว่าเพราะว่าเห็นทุกวันนี้ก็ยังเห็นคนไทยเราบางคนก็ยังสงสัยอยู่ว่า ทำไมฝรั่งไม่ใส่หน้ากากนะ ก็รัฐบาลประกาศไม่ใส่คือถึงรัฐบาลประกาศให้ใส่มันก็ไม่มีขายเพื่อนๆ นะไม่ใช่ว่าเราไม่อยากใส่หรอก มันไม่มีขาย สำหรับวันนี้ เท่านี้ก่อนนะจ๊ะ Moosha ไปนอนละฝันดีจ้า